สวัสดีนะครับ ตอนนี้ดิวอยู่ที่โรงงานนะครับ ซึ่งการผลิตครีมไข่มุกล็อตนี้นะครับ จัดใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ให้กับแฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่าน ใครที่หน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะครับนะ ใช้ครีมไข่มุกน้องดิวได้นะแม่ ตอนนี้กำลังเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ นี่เลย เดี๋ยวดิวเข้าพาเข้าไปในห้องนี้นะครับ ลูกค้า นี่เลยครับ อันนี้กำลังแพ็คกันนะครับนะลูกค้าคนไหนอยากลองนะครับนะดิวบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับนะคุ้มค่ามากๆ ใครอยากได้ครีมไข่มุกนะครับ สารสกัดนำเข้าจากเกาหลี น้องบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับเพิ่มกำลังการผลิตนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ติดตามน้องดิวนะครับนะดิวบอกได้เลยว่า happy แน่นอนครับแม่ ใครที่หน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ ผิวไม่สว่างกระจ่างใสดิวแนะนำตัวนี้เลยครับครีมไข่มุกนะครับ นี่เลยครับ ปังมากๆนะครับนะ คนไหนที่ติดตามน้องดิวนะครับ ใครที่ติดตามน้องดิวดิวบอกได้เลยว่าล็อตนี้ก็น่าจะหมดนะครับแม่ๆคนไหนอยากได้นะครับนะ พิมพ์สนใจด้านล่างได้เลย ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ตอบโจทย์กับคนอายุมากนะครับนะดิวอยากให้ลองครับ เดี๋ยวห้องต่อไปนะครับ เป็นห้องบรรจุนะครับ เดี๋ยวดิวพาไปนะครับนะมา เดี๋ยวดิวพาไปกับคุณอีเลยนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรพี่อิน
ห้องนี้จะเป็นห้องบรรจุภัณฑ์แล้วนะครับนะบรรจุผลิต
ห้องนี้จะเป็นห้องบรรจุนะครับสำหรับคนไหนที่อยากจะลองนะครับนะ ต้องจัดเลยนะ เพราะว่าวันนี้เราเข้าลายผลิตนะครับ
ใช่ครับ
มาเลยครับ
มาเลย
นี่เลย ห้องนี้เป็นห้องบรรจุนะครับสำหรับใครที่แบบว่าติดตามน้องดิวนะครับ แม่ต้องจัดเลยนะ นี่เลยโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับลูกค้า นี่คือห้องบรรจุครีมไข่มุกของเรานะครับ ท่านไหนอยากได้นะครับนะ นี่เลยคุณอิน
ครับผม
นี่วันนี้พี่อิน
ตอนนี้ทุกคนเร่งเร่งแรงกันมากๆเร่งมือกันมากๆเลยเพราะว่าแม่ๆเขารอกันไม่ไหวแล้วนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะครับตัวนี้ใช้ได้ดีมากๆเลย
ใช่ หน้าดำๆเนาะต้องลองเลยครับ
ถูกต้องครับนะฮะ
นี่ นี่เลยครับทุกคนอยากให้ลองนะครับนะ นี่เลยทุกคน นี่นะครับนะ อันนี้ให้พี่ไทยอธิบายเลยครับพี่ไทย
ครับ เครื่องนี้นะครับก็คือเครื่อง homogenizer ซึ่งโรงงานเราเนี่ยผลิตโดยมีมาตรฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะน้องดิวแล้ว
โห
จี เอ็ม พี ของเราเนี่ยไม่ใช่ จี เอ็ม พี ธรรมดาเป็น จี เอ็ม พี Codex ด้วย
โอ้โห
ซึ่งได้รับการยอมรับทั่วโลก
ครับ
ถ้าจะส่งออกต้องมีมาตรฐานนี้เท่านั้น
เออ
และยังไม่พอเรายังมี จี เอ็ม พี อาเซียนด้วย ซึ่งเป็น จี เอ็ม พี ที่ครอบคลุมทั้งอาเซียนเลยนะครับ แล้วเครื่องจักรของเราเนี่ยเป็นเครื่องที่ทันสมัยระดับโลก เป็น homogenizer ผลิตรอบหนึ่งได้ สองพัน ลิตรนะน้องดิว
ใหญ่มาก
ใช่ เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยไฮดรอลิกนะครับ
นี่เลย
เอ่ออันนี้เป็นแผงวงจรควบคุมใหญ่มากเลย
นี่เลยทุกคนดิวอยากให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้คือแผงใช่ไหมพี่ไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ แผง control
โอ้โห ใหญ่มากๆทุกคน
ใช่
นี่เลยครับนะ ใครที่ติดตามนะครับนะอัดด้วยนะครับว่าสินค้าได้มาตรฐานอย่างแน่นอนเนาะพี่ไทยเนาะ
ใช่ใช่แล้วที่สำคัญนะ เปิดโรงงานให้ดูถึงภายในแบบนี้มันเป็นความลับทางการค้า
แม่
สนใจได้เลยนะครับ
วันนี้ดิวบอกได้เลยว่ากำลังการผลิตเรามีมากพอลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่า เราจะไปสวมทะเบียน หรือเราจะไปเอาครีมปลอมมาให้ดิวบอกได้เลยว่า กำลังทุนสร้างนี่คือแบบที่สุด
มหาศาลครับผม
นะครับ
ถูกถูก
วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ